ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Machine Code นะครับ ช่องที่สอนและให้ความรู้เกี่ยวกับการเขียนโค้ด ea ในคลิปนี้เราจะมาคุยคำศัพท์ที่สำคัญในการเทรดนะครับ นั่นก็คือ Bid กับ Ask เรามาทำความรู้จักตัว Bid กับ Ask ก่อนนะครับ คลิกกลับไปที่ mt4 Bid กับ Ask เนี่ยนะครับ มันก็คือเส้น สอง เส้นที่แสดงอยู่ในกราฟ ถ้าหากว่า กราฟของเรามันไม่มีเส้นที่แสดงแบบนี้ก็คือเห็นอยู่เส้นเดียว เราสามารถคลิกขวา แล้วก็เลือกคุณสมบัติ แล้วเข้าไปที่ ทั่วไป แล้วก็ติ๊กให้มันแสดงเส้น Ask ขึ้นมาได้นะครับ ถ้ายังไม่เห็นอีกแสดงว่าเราซูมออกมากเกินไป แล้วก็ซูมเข้าไป อ่า ถ้ามันชิดกันเกินไปอยากให้ดูง่าย แล้วก็สามารถลด time frame ลงให้มันเล็กลงอย่างแบบนี้นะครับ มันจะห่างกันได้ เส้น Bid เนี่ยมันก็คือเส้นราคาปัจจุบันมันคือเส้นที่อยู่เป็นเส้นล่าง ส่วนเส้น Ask เนี่ยเรียกว่าเป็นเส้นบนมันจะกระเถิบขึ้นมาอีกนิดนึง อันนี้ความกว้างของ Bid กับ Ask แล้วมันจะห่างกันแล้วแต่คู่เงิน ในการเทรดเนี่ยเรามีออเดอร์ buy กับ sell ลองคลิกขวาเลือก one click ตรงนี้นะครับ ออเดอร์ buy กับ sell ของเรา การที่เรากดออเดอร์ buy เราจะได้ ซื้อที่ราคาของเส้น Ask ไม่ใช่เส้น Bid นะครับนะเนี่ยเห็นกราฟขึ้นขึ้นตรงนี้ ถ้าเรากด buy ปุ๊บเราได้ราคาข้างบนนี้ แต่ถ้าเรากด sell เราจะได้ในราคา Bid เลย เมื่อเรากดขาย ลักไม้ของ buy เราจะได้ขายในราคาของ Bid ส่วนการขายปิดออเดอร์ของ sell เราจะได้ในราคาของ Ask มันจะสลับกันนะครับ การเขียนโค้ด Bid กับ Ask ดึงราคาออกมาใช้งาน เราจะเขียนตัวแบบนี้นะครับ นี่คือแบบย่อเขียนไปเลย ตัว B ใหญ่ I D Bid นะครับ แบบย่อ นี่คือ Ask จะเห็นว่ามันขึ้นมาเป็น สีชมพูหรือสีม่วงแบบนี้นะครับ มันคือ คำพิเศษที่ เป็นตัวย่อได้เป็นโค้ดของ เอ็ม คิว แอล โฟร์ เลย ซึ่งเป็นทางลัดให้เราสามารถกดใช้งานได้ ทางลัดตัวนี้หมายถึงว่า มันจะดึงราคาของ Bid ที่ ea ตัวเนี้ยอยู่ในกราฟตัวนั้นอยู่ในคู่เงินนั้น มันจะดึงออกมาใช้ได้ทันทีเลย นี่คือการพิมพ์แบบง่ายๆ แต่ว่า เราจะต้องสร้างตัวแปรเพื่อมารับค่า Bid เหมือนกันนะครับ คู่เงินราคาเนี้ยมันจะเป็นแบบทศนิยม เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้เป็น double double ตั้งชื่อเป็น Bid พิมพ์เป็นตัวเล็กก็ได้ แบบนี้มันจะถือว่าเป็นคนละตัวกันนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่สำหรับโค้ดสำหรับโปรแกรมถือว่าถ้ามันต่างกันคือคนละตัวกัน เก็บราคา Ask เราก็เอาให้ง่าย เวลาดึงไปใช้งานในตำแหน่งโค้ดต่างๆ เราก็จะได้ไม่สับสน เพื่อนๆคนไหนที่อยากลองดึงค่าไปใช้งานดูก็ลองเอาไปคู่กับตัว comment ต์หรือตัว alert ได้นะครับ เพื่อเช็คว่าที่ดึงมาเนี่ยค่ามันถูกต้องหรือเปล่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Machine Code ด้วยนะครับ สวัสดีครับ